สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาดูแนวทางฮานอยกันนะครับ ประจำงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับฮานอยพิเศษนะครับ ให้ลุ้นไปที่ แปด กับ เก้า นะครับ ผลรางวัลออก ห้าหกห้าสองแปด นะครับ ก็ ยินดีกับสมาชิกด้วยนะครับ ที่หลุดตามเลขหลุดนะครับ ส่วนเลขเจาะไม่เข้านะครับ ในงวดนี้นะครับ เรามีแค่ แปดหนึ่ง นะครับ ผลรางวัลออก สองแปด ก็ ยังไงก็ มาตามกันต่อนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่หนึ่งสูตรนะครับ สูตรที่หลุดก็จะพักไว้ก่อนนะครับ นั่นก็คือสูตรนี้นะครับ พักไว้ก่อนนะครับ สูตรนี้เดี๋ยวจะลงสูตรใหม่ให้นะครับ เรามาคิดสูตรใหม่กันก่อนนะครับ สูตรใหม่นะครับ เราจะใช้สูตรหลักร้อยนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งและบวกสองคงที่นะครับ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ดกับแปดนะครับ รางวัลออกเก้าเก้าเจ็ด ก็มาเลขเจ็ดนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้าบวกเจ็ดเป็นหก หกบวกสองนะครับ เป็นแปดกับเก้า รางวัลออกเจ็ดแปดนะครับ หมายเลขแปด งวดต่อมานะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกสองนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็ผลรางวัลออกศูนย์สองนะครับ หมายเลขศูนย์ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับ ได้ศูนย์กับหนึ่ง ขอไปนะครับ สลับปากกาไปมา ทุกรอบเลยนะครับ ผลรางวัลออกเจ็ดแปดสองศูนย์หกนะครับ หมายเลขศูนย์นะครับ และงวดล่าสุดนะครับ เจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าบวกสองนะครับ ได้หนึ่งกับสอง ผลรางวัลออก สองแปดนะครับ ก็หมายเลขสอง ก็เราจะใช้หน่วยสูตรนี้นะเข้ามาใหม่นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ผลรางวัลออกห้าหกห้าสองแปดนะครับ สูตรแรกนะครับ หลักหน่วยบวกหกนะครับ ห้าบวกหกก็ได้หนึ่งกับสองนะครับ สูตรที่สองนะครับ เอาเป็นสูตรนี้แล้วกันนะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสองเป็นสองนะครับ ได้สองกับสามนะครับ สูตรที่สามก็ หลัก ร้อยสองครั้งนะครับ หลักสิบหนึ่งครั้งและหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งนะครับ ห้าบวกห้าเป็นศูนย์ ศูนย์บวกหกเป็นหก หกบวกแปดเป็นสี่นะครับได้สี่กับห้า เลขชนกันที่เลขสองนะครับ ก็ ลองพิจารณาดูกันนะครับ ฟันไปที่หนึ่งกับสองนะครับ หลุดไปที่หนึ่งกับสอง นะครับ หลุดหนึ่งสอง เจาะหนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้านะครับ สองสองสองสาม สองสี่สองห้า สามสี่สามห้านะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ ถ้ามาครบก็จะได้ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าหลุดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เจ็ดกับเก้าก็น่าสนใจนะครับ ก็ ลองใส่เจ็ดกับเก้าเข้าไปในชุดนี้ดูนะครับเผื่อจะแตกสามตัวนะครับ เจ็ดกับเก้ามาจากสูตรหลัก ใช้ปากกาสีอื่นนะครับ นี่นะครับ หลักหน่วยบนนะครับบวกหลักสิบล่างนะครับห้าบวกสองเป็นเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสองแต้มเป็นเก้านี่นะครับก็ไล่ทำดูนะครับ งวดนี้เจ็ดเก้านะครับมาสองตัวนะครับงวดนี้แปดศูนย์มาแปดตัวเดียวนะครับงวดนี้ศูนย์สองมาสองตัวนะครับ งวดนี้สี่หกมาหกตัวเดียวนะครับงวดนี้สองสี่ มาสองนะครับงวดที่จะถึงนี้ได้เจ็ดกับเก้านะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกสูตรนั้นครับแนวทางมีเยอะนะครับ นี้เราไปต่อกันที่ฮานอยปกตินะครับ ฮานอยปกตินะครับ ก็หลุดไปหนึ่งสูตรนะครับก็คือสูตรแรกนะครับไปอยู่หลักร้อยสูตรที่เน้นให้รูทนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็เลยจับไม่เข้านะเพราะผมเน้นที่ชุดแรกนะครับแต่ถ้าใครตามหมดนะครับก็จะได้สามเก้าหนึ่งชุดนะครับ ทีนี้ผมก็ ทำให้ดูนะครับแต่จะเน้นไปที่สูตรสองตัวนี้นะครับเพราะว่าจับเข้ามาทุกงวดนะครับ ลองไล่ดูเพราะบางทีรีบทำก็ไม่ได้ไล่ดูนะครับ นี่นะครับเก้าเจ็ดก็มาเก้าเจ็ดนะครับเก้าสามก็มาเก้าสามนะครับ แล้วก็ศูนย์เก้านะครับ แล้วก็หกเจ็ดวันนี้สามเก้านะครับลองดูกันเลยนะครับ เราเริ่มจากสูตรแรกก่อนนะครับเผื่อใครอยากจะตามต่อนะครับยังไงก็มาหลักร้อยครับเลขสี่ งวดนี้นะครับสี่บวกเก้าเป็นสาม สามบวกเจ็ดได้ศูนย์นะครับ สูตร นี้ได้ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ทีนี้มาถึงสูตรที่จับคู่เข้านะครับ ก็จะเป็น หลักร้อยหนึ่งครั้งนะครับหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้งบวกสองคงที่นะครับ สี่บวก ศูนย์เป็นสี่ สี่บวกสองเป็นหกนะครับได้หกกับเจ็ด แล้วก็สูตรที่สอง สูตรที่จับคู่นะครับ ก็จะเป็นหลักหน่วยนะครับ ได้ศูนย์กับสองนะครับ ก็ชนกันที่เลขศูนย์นะครับก็จับทั้งหมดเลยนะครับก็จะเป็น หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองนะครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งและเจ็ดสอง แบบนี้นะครับ ตัวที่เน้นก็จะเป็นหกศูนย์กับหกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสองนะครับ ครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ก็พิจารณากันดูนะครับ วิ่งไปที่หกกับเจ็ดนะครับ ยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ไปต่อกันที่ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ออก ศูนย์ ศูนย์ สาม สอง ศูนย์ นะครับ ศูนย์ ศูนย์ สาม ศูนย์ สอง ก็หลุดเหลืออยู่สูตรเดียวนะครับนอกนั้นหลุดหมดนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนสูตรให้ใหม่นะครับในงวดนี้นะครับ เอาสูตรแรกไว้ก่อนนะครับสูตรแรกกันเข้านะครับก็คือหลักร้อยนะครับบวกห้านะครับเพราะฉะนั้นสูตรแรกก็จะได้ห้ากับหก สูตรใหม่นะครับ ใช้หลักหน่วยวนบวกด้วยสองคงที่นะครับ ก็จะได้ห้ากับหกนะครับ สูตร ใหม่นะครับ หลักสิบสองครั้งหลักหน่วยหนึ่งครั้งนะครับก็จะได้สามกับสี่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ ห้าสาม ห้าสี่ หกสามและหกสี่นะครับ วิ่งรูดไปที่ห้ากับหก นะครับวิ่งรูดไปที่ห้ากับหกนะครับเจาะหกสามหกสี่ ห้าสามห้าสี่นะครับแล้วก็ ห้าห้าห้าหกนะครับแล้วก็หกหกตัวกันนะครับชุดนี้เป็นชุดกันนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับสำหรับสูตรใหม่นะครับ ก็ไปไล่ย้อนหลังกันดูนะครับ นี่ครับบวกสองได้สองกับสามนะครับ มาสามบนล่างนะครับบวกสองได้สี่กับห้านะครับมาห้า บวกสองได้แปดกับเก้ามาแปดนะครับบวกสองได้ศูนย์ กับหนึ่งมาศูนย์บนล่างนะครับวันนี้ได้ห้ากับหกนะครับยังไงก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับ ก็สมาชิกขอกันเข้ามานะครับให้ลงทุกวันนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยมีเวลาจะทำนะครับ หวยไทยก็ไม่ได้ทำนะครับ นานๆจะได้ลงนะครับหวยไทยก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ช่วงนี้งานผมเยอะนะครับ ก็ยังไงก็ลองพิจารณากันดูนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ทุกๆแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับยังไงก็ขอทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ